ราคาดูซิกระเป๋ารองเท้าเนี่ยประเมินให้หมดเลย จนตั้งแต่ชุดชั้นในออกมาเนี่ยประเมินเงินเนี่ยวันเนี้ยกี่กี่บาทแล้วเนี่ย เยอะนะ เป็นจำนวนเงินที่เยอะนะ แต่ถ้าวันหนึ่งที่พวกเธอแก้ผ้ามาเรียน เพราะไม่มีเงินที่จะซื้อเสื้อผ้ามาใส่เลย เออ ไอ้นั้นฉันถึงจะพูดได้ว่าพวกเธอจน ถูกไหม เพราะมันไม่มีอะไร นั่งอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงสอนอยู่ตามใต้ต้นไม้ แม้แต่ครูไปสอนก็ยังเอาไม้ไปเขียนอยู่ในดิน ยังเอาถ่านมาเขียนเพื่อให้เด็กมาเห็นกอไก่ขอไข่ ไอ้นั่นจนจริง จะนะแปลว่าไม่มีหรือขาดแคลน ภาษาไทยเราเรียกว่าจน ภาษาบาลีเรียกจะนะ แปลว่าขาดแคลนหรือไม่มีนะ แปลว่าคนจนคือคนขาดแคลนหรือคนไม่มี แต่ถ้าพวกเธอมี แปลว่าพวกเธอเป็นคนรวย เข้าใจไหม อ่า นั่นเองนะคะ เนี่ย ถ้าเราเข้าใจความหมายแบบนี้ อู้ ฉันรวยทุกทุกวันนี้นะ เออ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป มีรถขับ มีมอเตอร์ไซค์ มีเสื้อผ้า มีรองเท้า เธอรวยและพอใจในสิ่งที่เธอมี เธอจะมีความสุขมากมายก่ายกองเหลือเกิน สุนทรียภาพจากพุทธศิลป์ อ่า จากพุทธศิลป์ สิ่งที่เรามองเห็นมีอะไรบ้าง นะคะ อันนี้พี่พรามไปอินเดียมานะคะ ไปอินเดียมา ไปล้างยอดฉัตรที่อยู่บนเขา อ่า ที่อยู่พุทธคยา ไอเนี้ยยอดฉัตรนะ ในประวัติศาสตร์ตอน อ่า พระราชินีในหลวงรเก้าสิ้นพระชนม์ แล้วก็จะมีพิธีล้างยอดฉัตรเพื่อที่จะเอาบุญกุศลเนี่ยถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระราชินีในหลวงรเก้าพระพันปี ให้ท่านได้มีบุญมีกุศล อาจารย์ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกว่าเป็นทองคำน่ะสองร้อยกว่ากิโลที่ในหลวงรเก้าถวายถวายมาที่พุทธคยา แล้วก็เพชรอีกสองร้อยเมตรขึ้นไปจริงๆ เธอเชื่อไหมว่าเพชรเนี่ยมันลูกใหญ่เท่านิ้วโป้เลยอะ แล้วมันล้อมเป็นดอกไม้อยู่บนยอดฉัตร อันนี้ยอดฉัตรที่อยู่บนเจดีย์อยู่บนประเทศอินเดียเนี่ยเป็นของประเทศไทยทั้งหมด เธอคิดดูว่ามันตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่ จากเพชร เห็นไหมคะ นี่คือความงาม ความงามจากคนคนหนึ่ง หรือจอมกษัตริย์ที่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่อยากจะเชิดชูพระพุทธศาสนา และอุทิศถวายในคุณงามความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสร้างเอาไว้ และเมื่อสัตว์โลกหรือมนุษย์บุรุษทั้งหลายได้มายนโฉมยอดเจดีย์ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าทุกคนให้ความสำคัญ ดังนั้นเมื่อคนให้ความสำคัญเราก็จะกล้าที่จะถวายอะไรเข้าไปอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเป็นความงาม อันนี้เป็นพระสายปฏิบัตินะคะ เป็นคนไทย เป็นหลวงหลวงตาคนไทยดังมากเลยในประเทศไทยเรานะ อยู่อยู่แถวอีสานบ้านเรานี่แหละนะคะ เขาจะมีธรรมยาตราคือเดินจากประเทศไทยไปประเทศอินเดีย ทำไมคนเราจึงมีพลังมหาศาลที่สามารถเดินจากประเทศไทยและไปประเทศอินเดียไปจนถึงเขาคิชกูฏไปจนถึงสถานที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานได้ ด้วยการเดินไปจากประเทศไทยไปสู่ประเทศอินเดียนะคะ เป็นความงามนะ เป็นความงามเป็นภาพที่ที่สะท้อนถึงความมีสัดส่วน ความมีสัดส่วนความความโค้ง ความมีสัดส่วนของสรีระนะคะ แล้วก็ความสมดุล ความสมดุลมัน balance กัน เห็นไหมคะ มัน balance กัน มันทำให้เราเกิดพลังมัน balance กัน เห็นไหม เป็นแถว ถ้าเดินสเปะสปะเราก็จะดูแล้วมันไม่น่าเคารพ แต่ถ้าเดินเป็นแถวอย่างเงี้ย มันสมดุล เห็นไหมคะ มันสมมาตรกัน และสงบนิ่ง เมื่อมองเข้าไปแล้วปุ๊บ เกิดจิตเป็นกุศล เมื่อมองเข้ามาที่พระพุทธรูปแล้วเกิดจิตเป็นสมาธิเกิดเป็นกุศล เมื่อมองเข้ามาในภาพของพระที่กำลังเดินจากประเทศไทยไปสู่ประเทศอินเดีย ด้วยความขยันขันแข็งอดทนเป็นการฝึกกำลังของตนเอง และเดินด้วยความมีระเบียบเรียบร้อยและรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ ทุกอย่างเนี่ยเป็นความสงบนิ่ง เมื่อเรามองเห็นภาพพวกนี้แล้วเนี่ยทำให้เกิดความตื้นตันทางจิตวิญญาณ เป็นสุนทรียะที่เกิดขึ้นในสิ่งที่มองเห็นนั่นเองจากระเบียบอย่างเช่น ถ้านักศึกษาเนี่ยนั่งสเปะสปะอยู่เนี่ย อาจารย์มองมาก็ไม่สวย เพราะมันไม่อะไรคะ ไม่มี ไม่มีสัดส่วน ไม่สมดุล แล้วก็มันดูคละกันน่ะ มันดูไม่สวย แต่เมื่อใดก็ตามที่จัดโต๊ะเป็นแถวสวยงามเนี่ย มันสมมาตร มันสมส่วน มันกลายเป็นความสวยงามขึ้นมาอย่างลงตัวนั่นเอง เห็นไหมคะ เนี่ยสิ่งที่เรากำลังสร้างสุนทรียะโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มาเรียนวิชาเนี้ย เราไม่รู้เลยนะว่าพวกเราเนี่ยก้าวเข้ามาแล้วมันมีสุนทรียะที่กำลังจับเราอยู่ตลอดทุกการเดินของเรา การเดิน การนั่ง การนอนของเรา แค่เธอตื่นขึ้นมาน่ะ แล้วเธอพับที่นอนของเธอก็เป็นสุนทรียะ แค่เธอใส่เสื้อผ้าวันหนึ่งแล้วมัน มันสกปรก มันเหม็นเหงื่อ มันสกปรกแล้วเธอจะถอดออกไปซัก มันก็เป็นสุนทรียะ แค่เธออยากจะสระผมและแปรงฟันจากสิ่งที่มันเป็นสกปรกของสิ่งสกปรกในร่างกายเนี่ย เอาออกไปมันก็เป็นสุนทรี เห็นไหม มันเป็นสุนทรียะโดยที่พวกเธอไม่รู้ตัว เหมือนหญิงคนนั้นก็บอก วันนี้ฉันจะทำผมทรงนี้ วันนี้ฉันจะกันคิ้วให้สวยหน่อย ให้มันโค้งๆหน่อย ฉันจะปัดแก้มให้เป็นสีชมพูนิดนึงนะ เฮ้ย วันนี้ฉันต้องเปลี่ยนลิปสติกแล้วแหละ ฉันต้องเอาสีอ่อนๆ เพราะถ้าฉันทานี้แล้วผู้ชายในห้องกันมองฉันเยอะ แปลว่าเขาต้องมีการศึกษาในด้านสุนทรียะมาพอสมควร แม้แต่เธอเลือกเสื้อผ้าเอามาใส่ ไม่ใช่เธอจะเลือกสุ่มสี่สุ่มห้านะ ถ้าของนั้นเธอไม่เชื่อว่ามันเป็นของดี สมส่วน สมมาตร และเหมาะสมกับตัวเธอ อุ๊ย เสื้อนี้สวยจังเลย ถ้าผมซื้อมาใส่นะ สาวคงจะมองแน่เลย มันสวยอะ มันดูเท่ มันอะไรอะ เห็นไหม สุนทรียะเธอมันจับเธอแล้ว เห็นไหม ทุกชีวิตที่เรากินใช้ขี้นอนตื่นนอนตื่นเดินทำธุรกิจแล้วก็นอนแล้วตื่นขึ้นมาที่เธอกินดื่มทำธุรกิจทุกอย่างเป็นสุนทรียะทั้งหมดเลย มันอยู่ที่เราจะมองมันออกไหมว่านี่คือสุนทรียะ ดังนั้นตอนนี้จึงเป็นสุนทรียะในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะจะเป็นความงาม ความเรียบง่ายนะคะ การแบ่งปัน เมตตา การมีสติ ความมีระเบียบ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีสะอาดหมดจด มีการพัฒนาจิต มีสมาธิและปัญญา สิ่งเหล่านี้เป็นความงามนะคะ เป็นความงามทางโลก แล้วถ้าเป็นความงามทางธรรมล่ะ มันจะเป็นอย่างไร อ่ะ นี่คือสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ที่พุทธคยา จุดตรงนี้เป็นจุดที่พระพุทธเจ้านั่งและตรัสรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นไม้ เกิดก็เกิดบนดิน ไม่ได้เกิดในวังนะคะ ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ พอเวลาไปปฐมเทศนาก็ไปปฐมเทศนาใต้ต้นไม้ พอเวลาตายก็ไปตายใต้ต้นไม้ เมื่อเรามองเห็นสถานที่เกิดนะคะ มีอะไรคะ รู้ความจริงความงามทำให้เรามีสติว่าพระพุทธเจ้ารู้ความจริงที่นี่ พระพุทธเจ้าจบชีวิตลงอยู่ที่กุสินารานะคะ ตอนนี้มกุฏพัฒนเจดีย์เป็นสถานที่เผาพระเพลิงพระพุทธเจ้า ทุกคนก็ยังต้องเอาดอกบัวไปกราบไปไหว้ไปสักการะทุกๆวัน เพราะเห็นสถานที่สิ้นสุดของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจบลงที่นี่ และนิพพานที่นี่ และพระองค์ก็จะไม่มาเกิดอีกตลอดอนันตกาล ด้วยความงามและความจริงเหล่านั้นที่มนุษย์ยังดำรงชีวิตอยู่ มนุษย์เหล่านี้จึงอุทิศกายอุทิศตนเป็นพระภิกษุหรือเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา และพยายามปฏิบัติตนตามคำสอนที่พระพุทธเจ้ารู้เห็น ความรู้เห็นเหล่านี้เองเป็นความงามที่มนุษย์เนี่ยหยาบโลนเนี่ยที่นั่งอยู่ในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเป็นหลายร้อยชีวิตเนี่ยเธออย่านึกว่าเป็นคนดีทั้งหมดนะ นะเนี่ยที่มาบวชเป็นพระเนี่ยนะหยาบโลนมากเลย ต้องโกนหัวโกนคิ้วใส่ชุดเหลืองเข้ามาแล้วต้องมานั่งกลางดินกินกลางทรายเพราะเพื่อการประพฤติตนปฏิบัติตนทดสอบตนและก็ละกิเลสทิฏฐิมานะที่มันอยู่ใน ตัวเองนะให้มันเบาบางลง โดยการบำเพ็ญตบะนั่นเองนะ นอนกลางดินกินกลางทรายเดินจงกรม กินข้าวเช้า กินฉันข้าวมื้อเดียว อย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็ไม่ถืออะไร แล้วก็การเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ต้องเดินทางด้วยฝ่าเท้าของตนเอง ไม่ใส่รองเท้า เป็นการทรมานตนเองเพื่อให้เห็นความจริงและเข้าใจความจริงตามจิตวิญญาณแท้ๆ เห็นไหม พวกนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งคนดีคนชั่วก็มารวมตัวกัน เพื่อที่จะอะไรคะ เพื่อที่จะต้องการรู้ความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และเห็นความจริงตามที่ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เพราะระยะเวลาที่พวกเราเหลืออยู่ในโลกใบนี้มันเป็นเวลาจำกัดมาก ทุกคนจะต้องตาย แต่ท่านคนนี้ตายแล้วไม่มาเกิดอีก แต่เขาเหล่านี้หรือพวกเราทั้งหลายเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราจะ ไปได้เหมือนท่านหรือเปล่าใช่ไหมคะ ตายแล้วก็มา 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 เป็นวัฏฏะสงสาร ดังนั้นการที่เข้าถึงความจริงรู้ความจริงมันเป็นการตัดภพชาติให้สั้นลงนั่นเอง ถ้าพวกเธอรู้ว่าสวรรค์มันสวยงามขนาดไหน เธอจะไม่อยากลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เลย ถ้าเธอรู้ว่าชั้นพรหมโลกมันวิจิตรพิสดารขนาดใด เธอจะคิดว่าโลกมนุษย์เนี่ยเธอเกิดมาทำอะไรมาอยู่ใต้แสงแดดร้อนก็ร้อนหิวก็หิวหนาวก็หนาว แล้วมันเป็นความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้มีความสุขตลอดวินาทีเหมือนเทพเทวดาที่เขาเสวยวิมุตติสุขอยู่ข้างบน มนุษย์เรามีความสุขตอนไหนคะ?